สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับ วันนี้ก็พามาดูเมลอนที่หลังโรงเรียนนะครับผม อันนี้พันธุ์ที่เราปลูกจะเป็นพันธุ์ไทยฮอนะครับ มีทั้งหมดอยู่ อ่า หกร่องนะครับผม ร่องขอบสุดนะครับ ก็จะมีแตงโมแซมด้วยนะครับผมเป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ พันธุ์ Happy Family นะครับ แล้วก็พันธุ์แตงโมยักษ์นะครับ ไร้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า นะครับ มันจะไร้เมล็ดอีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีเมล็ดนะครับ ที่เพาะอยู่บ้านตานะครับ ที่ ปลูกอยู่บ้านตาเป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ แต่ว่า แต่ว่าผ่าไปนะครับ กลับมีเมล็ดนะครับ น่าจะผสมผิดพลาดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะทำการห้อยนะครับผม ขึ้นค้างนะครับ แล้วก็ลิแขนงออกนะครับผมแขนงนะครับ แขนงด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่า มีเราก็จะลิออกนะครับ ก็จะไว้ในข้อที่สูงขึ้นไปนะครับ เลยระดับเอวนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ผสมง่ายนะครับผม ก็ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็ สามารถที่จะผสมเกสรเมลอนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่บ้านตานะครับผม วันนี้ที่บ้านตาก็ ทำการห้อยห้อยลูกอีกนะครับ เนื่องจากลูกมีน้ำหนัก ค่อนข้างมากนะครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับ วันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูที่บ้านตานะครับ มาดูเมลอนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไทเฮานะครับผม ก็เหลืออีกประมาณ เอ่อยี่สิบวันนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่ ดูนะครับ ก็ ลูกก็เริ่มเหลืองหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็รอแตกตาข่ายนะครับ ยังไม่แตกลายนะครับ มาดูลูกนี้นะครับ เป็นเมลอน โอ้โห เมลอนญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ต่างประเทศนะครับ ส่งตรงจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวมาลองชั่งน้ำหนักนะครับ ลูกนี้ฮะให้เดานะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ครับ เอ้ยตาชั่งดิจิตอลนะครับ ปึ๊บ ลูกนี้น้ำหนัก สองจุด ห้ากิโลกรัมนะครับผม สองจุดห้ากิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวพาไปชั่ง ที่ ผมเอาไว้ สองลูกต่อหนึ่งต้นนะครับอุ้ย นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อยู่ท้ายโรงเรือนนะครับ โอ้ อันนี้เป็นพันธุ์แสนหวานนะครับผม ตาข่ายลูกสีเขียวนะครับ ไปทางนี้บ่ได้ มาทางนี้ครับ นี่นะฮะ ลองชั่งดูกัน อันนี้ผมไว้สองลูกต่อหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน มันจะได้กี่โล สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับลูกนี้ มาดูลูกนี้นะครับ หนึ่งต้นมันจะได้กี่โลเนี่ย อันนี้สองจุด สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับผม ต้นที่อยู่ด้านนอกนะครับจะลูกใหญ่กว่าต้นที่อยู่ด้านในนะครับเนื่องจากได้รับแสงมากกว่านะครับ ดูด้านบนนะครับ นี่นะด้านบน เดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ปัญหาที่พบก็คือมีเชื้อรานะครับผม เชื้อรา นี่นะครับ ผมก็เลยเอาปูนแดงนะครับปูนเคี้ยวหมากนะครับ มาทานะครับผม สามารถยับยั้งการเกิดเชื้อราได้นะครับ เชื้อโรคโคนเน่านะครับ มา ดูลูกนี้นะครับ กิโล สองจุด สองจุดแปดกิโลกรัมนะครับอันนี้ สองจุดแปด อันนี้ยังไม่เหลืองนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ สองจุดสี่ กิโลกรัมนะครับโอ้โห ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ มาดูลูกนี้ ลูกนี้ก็โตเหมือนกันนะครับอันนี้ลูกลาย อี อันนี้ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชั่ง พันแสนหวานนะครับ เอาลูกนี้ดีกว่า ตาชั่งมันจะมีตาชั่งแบบแขวนอยู่นะครับ อันนี้ใช้เฉพาะหน้า นี่น่าจะประมาณ โอ้หนึ่งกิโลกรัมพอดี หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับอันนี้ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ญี่ปุ่น โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปดู โรงเรือนเมลอนนะครับ โรงเรือนแตงโมนะครับ นี่ ทุเรียนแล้วก็ย้ายเข้ามาในขอบโรงเรือนนะครับ นี่ฮะ หมอนทอง รอปลูกสิ้นเดือน โอ้โห นี่ครับสองร่องแรกก็จะเป็น พันธุ์ Happy Family ไร้เมล็ดนะครับผม ส่วนอีกสี่ร่องสุดท้ายนะครับก็ จะเป็นแตงโมยักษ์นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะครับมา ดูกันนะครับผมว่ามันจะได้ตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ